สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม วันนี้อากาศร้อนมากเลย อ่ะ วันนี้ผมจะเพื่อนมาดูสิ่งหนึ่งที่เวลาเพื่อนๆมือใหม่ปลูกฝรั่งกิมจูนะครับ ที่เราเจอกันเยอะๆเลยก็คือ ฝรั่งใบไหม้ ส่วนใหญ่มันจะไหม้ตรงปลายขอบนะครับ ที่เราเจอเยอะๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับ มันเจอจากสาเหตุก็คือเราใช้ปุ๋ยทางใบ แต่น้อยครับที่จะเกิดจากสาเหตุที่เราใช้ปุ๋ยทางดิน ส่วนใหญ่จะเป็นปุ๋ยทางใบแล้วก็น้ำที่ใช้รด ส่วนในส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ดูครับว่ามันเป็นแบบไหนยังไง มันอาจจะตรงกับที่เพื่อนๆเป็นอยู่ หรืออาจจะที่เพื่อนๆเผชิญมันอยู่ พร้อมวิธีการแก้ไขครับ มันไม่ได้ยากหรอกครับ ทำฝรั่งง่าย อ่ะ ทำคลิปวันนี้วันที่ ยี่สิบหก น่าจะ ยี่สิบหก นี่แหละครับ สิงหาปี หกเจ็ด ซึ่งเพื่อนๆที่ไม่เคยดูคลิปผมนะ ผมทำฝรั่งกิมจูมาตั้งแต่ปี ห้าเก้า นะครับ ยังไม่ทำสาวสักทีเลย มันก็ยังให้ผลผลิต ผมก็ปล่อยมันไป อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับผม อ่ะ ต้นฝรั่งผมเนาะ โอ้โห ปลูกตั้งแต่ปี ห้าเก้า ทำคลิปวันนี้ก็เดือนสิงหา วันนับวันที่ก่อน ยี่สิบหก สิงหาปี หกเจ็ด ครับ นะ ดูใบฝรั่งผม ช่วงนี้มันเหลืองๆนะครับ เพราะว่าเวลาฝนตกน้ำมันขัง แต่ไม่ยากครับวิธีแก้ ทีนี้มาดูครับ ปัญหาฝรั่ง ขอบใบไหม้ ที่เจอน้อยที่สุดเลยก็คือน้ำที่ใช้รด อันนี้น้อยมากเลย น้ำที่ดีแบบไหน ถ้าเพื่อนๆใช้น้ำบาดาลเนี่ยเอามาพักกับบ่อแล้วเอาจากบ่อจากบ่อมารดจะดีกว่า เพราะถ้าเอาน้ำบาดาลโดยตรงเนี่ย เพราะว่าน้ำบาดาลแต่ละที่เนี่ยมันต่างกันนะครับ บางที่ก็แทบจะเป็นสนิมเลย บางที่ก็อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ ถ้าเราพักได้แล้วมาใช้ พักในบ่อ อ่า บ่อ บ่อที่เราขุดนะ เอางี้กับบ่อที่เราขุดขึ้นมากับพักในแท้ง ส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าไอ้พักในแท้งเนี่ยมันมันแทบจะไม่เรียกว่าพักเลยนะครับ เพราะว่าถ้าพักในบ่อเนี่ย ส่วนหนึ่งมันตกตะกอน ส่วนหนึ่งมันระเหยได้ แต่ถ้าพักในแท้งเนี่ย ส่วนตัวผมนะ อันนี้ อันนี้ติง ติงผมได้นะ ใครที่มีความรู้คอมเมนต์หน่อยนะ ผมมองว่าพักในแท้ง น้ำที่เอามา มันก็อยู่ในแท้ง ส่วนหนึ่งก็ตกตะกอนอยู่ ส่วนหนึ่งก็ไม่รู้จะระเหยไปไหน มันก็คือเหมือนแทบจะไม่ได้พักเลยนะครับ เพราะว่าเราพักจะสักกี่วันนะครับ เราก็ต้องเอามาใช้รถอยู่แล้ว แต่ถ้าเราพักในบ่อที่เราขุดขึ้นมาเนี่ย ผมมองว่าถ้าพักแบบนั้นน่ะ มันจะดีกว่า แล้วเรามาเอามารดเอามาใช้ อันนี้ส่วนตัวผมนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนใดที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ให้ให้ด้วยเลยนะครับ คอมเมนต์เลย อ่ะ ทีนี้มาดูครับ ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากน้ำนั้นน้อยมากนะครับ ที่เจอ ส่วนใหญ่เลยเนี่ย ผมมองอย่างนี้ไม่ต้องไปว่าใครนะครับ ผมเคยทำคลิปนี้อยู่ ผมจำได้เมื่อ สองสาม ปีก่อนมั้ง สองปีกว่าเนี่ย ผมมองอย่างนี้ครับ ปุ๋ย ปุ๋ยจากไหน อย่างแรกปุ๋ยทางใบที่เพื่อนๆใช้ ไม่ได้ซื้อเลยนี่นะ น้ำหมักก็น้ำหมักที่เราใช้นั่นแหละครับ บางทีเนี่ยน้ำหมักที่เราใช้เนี่ย เราไปดูสูตรคนนั้นคนนู้นคนนี้มา แล้วเรานำมาใช้ แล้วทีเนี้ยปริมาณการใช้บางทีมันไม่เป๊ะ บางทีเราคิดว่าใส่น้อยได้น้อย ใส่เยอะได้เยอะ มันก็มีผลนะครับ ปริมาณการใช้ความถี่ในการใช้ แล้วก็ที่สำคัญเลยเวลาในการใช้ ถ้าเพื่อนๆจะใช้ปุ๋ยทางใบเนี่ยถ้าถามผมผมใช้ไหมผมไม่ใช้ปุ๋ยทางใบเลย ปุ๋ยทางใบเนี่ยถ้าจะใช้ใช้แต่เช้าเลยนะครับ มันได้ผลมากกว่าไม่ต้องอธิบายลึกเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้ว แต่ถ้ามาใช้ตอนเนี่ยอย่างผมทำคลิปตอนนี้เนี่ย เห็นไหมฮะดวงอาทิตย์อยู่เกือบตรงหัว เกือบเที่ยงประมาณจากส่งผัก ซึ่งตอนนี้เนี่ย ถ้ามาฉีดช่วงนี้เออถ้าอากาศเนี่ยเหมือนวันนี้เนี่ยมันครึ้มๆหน่อย มันก็โอเคไป แต่ถ้าวันนั้นน่ะแดดมันแรง แน่นอนครับ ปุ๋ยมันก็ทำให้ขอบใบไหม้ได้ หรือปริมาณที่เราใช้เยอะๆเนี่ย ปริมาณมากเกินไป ขอบใบก็ไหม้ได้ บางทีเพื่อนๆเจออีกปัญหาหนึ่งก็คือ มันไหม้เฉพาะโซนนี้แต่โซนนู้นไม่ไหม้อะพี่มันเป็นเพราะอะไรทั้งๆที่ใช้ถังเดียวกัน อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเวลาเราผสมเสร็จเนี่ย เราคนไม่ทั่วถึง หรือคนเก็บไว้นานแล้วมัวแต่เดินเล่น ไปดูดบุหรี่มั่งไปกินกาแฟมั่งไป โทรศัพท์มั่ง ทีนี้ไอ้ ปุ๋ยที่เราใช้ที่เราคนเนี่ยมันตกตะกอนนะครับ ไอ้ส่วนที่มันโดนปุ๋ยเยอะขอบใบก็ไหม้ไอ้ส่วนที่ไม่ค่อยโดนปุ๋ยก็ไม่เป็นไร ตรงนั้นก็มีส่วนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการใช้ปุ๋ยทางใบเนี่ยละเอียดอ่อนมากสำหรับผม ไม่ว่าผมจะทำผักสลัดทำฝรั่งเนี่ย ปุ๋ยทางใบผมจะไม่เอาเลย เพราะผมมองว่าส่วนตัวผมนะ ผมมองว่ามัน มันอันตรายสำหรับผมนะ และอีกอย่างผมไม่ค่อยมีเวลาช่วงเช้า เพราะช่วงเช้าผมจะวิ่งไปส่งผัก กลับมาอีกทีมันก็ไม่มีเวลาให้ปุ๋ยทางใบแล้ว นั่นก็คือหนึ่งในเหตุผลที่ผมไม่ใช้ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ยังไงเนี่ย ดูดีๆหน่อยนะกันนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ พวกน้ำหมักที่เราใช้ ไม่ว่าจะเป็นผักสลัดหรือฝรั่งก็แล้วแต่เนี่ย ช่วงฤดูร้อน ช่วงฤดูฝน ที่ฝนตกติดต่อกันนานๆ ตกเยอะเราอยากบำรุงช่วย ระมัดระวังหน่อยนะครับ มันอาจจะก่อให้เกิดเชื้อราก็ได้ อะไรอย่างนี้ เพราะว่าน้ำหมักแต่ละคนแตกต่างกัน แน่นอนครับทุกคนมั่นใจ ยิ่งทำฝรั่งใหม่ๆ น้ำหมักมีเยอะมากครับ โอ้โห หลายคน บางคนหลายแกลลอนหลายสูตรมากเลย คืออยากใช้น่ะ มีน่ะ รู้เยอะ ก็พยายามใช้ สุดท้าย การใช้ที่มันมากเกินไป อัตราส่วนอะไรต่างๆ ที่ผมพูดมา มันก็มีผล มีส่วนทำให้ขอบใบไหม้ได้ ถ้าถามว่าขอบใบไหม้แก้ยังไง ถ้ามันไหม้ไปแล้วนะครับ หลายคนบอกว่าไหม้แล้วก็เด็ดทิ้งสิ ไม่ต้องเด็ดหรอกครับ ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ ไอ้ส่วนที่มันเป็นเขียวมันก็จะสังเคราะห์แสงไป แล้วเขาก็จะมีใบใหม่ ใบใหม่มา แล้วจากนั้น ไอ้ใบที่ไม่สวยเนี่ย เขาก็จะเด็ด เขาก็จะสละใบเขาทิ้งเองครับ อย่างช่วงนี้ผมจะไม่ค่อย ตัดแต่งกิ่งเท่าไหร่จะเห็นได้ว่า ฝรั่งผมจะรกๆหน่อย เพราะว่าผมเอาลูกฝรั่งไว้เยอะ เพราะว่าถ้ามันมีผลนะครับ ถ้าเอาลูกฝรั่งไว้เยอะ แล้วใบมันน้อยเกินไปฝรั่งจะไม่หวาน เพราะว่ายิ่งช่วงฤดูฝนอย่างนี้เนี่ย ฝนตกเราควบคุมน้ำไม่ได้ คอนโทรลน้ำไม่ได้ มันก็จะทำให้ ไอ้ฝรั่งของเราเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้จืดรสชาติมันจะจืดกว่าช่วงฤดูปกติเพราะว่าเราควบคุมน้ำไม่ได้แค่นั้นเองครับ ก็ปรับใช้เอานะครับอ่ะเพื่อนๆคนใดทำฝรั่งกิมจูอยู่เจอปัญหาแบบไหนยังไงคอมเมนต์มานะเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูถ้าผมไม่ลืมเดี๋ยวผมจะแคปหน้าจอไว้ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสองสามวันโทรศัพท์ผมเสีย ผมก็เลย แทบจะคอมเมนต์อะไรไม่ได้เพิ่งซ่อมได้เมื่อวาน ยังไม่มีตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่เลย เครื่องนี้ใช้มาหลายปีมากเลย ทนทานนานอึดทน <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพาเพื่อนมาดูปัญหา ฝรั่งกิมจูขอบใบไหม้ สาเหตุหลักๆก็มีแค่นี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นปุ๋ยทางใบ อัตราการใช้เวลาในการใช้ แล้วก็ ส่วนผสมที่ใช้อะไรต่างๆแค่นั้นนะครับไม่มาก ก็ลองไปปรับใช้เอาถ้าเจอปัญหานี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้อากาศร้อนเหลือเกิน จะห่อฝรั่งไหวไหมเนี่ย อ่ะสวัสดีครับ